แจ้งเขาจองแล้วหน่วยนี่ ว่าแม่นอ่ะถึงแค่นี่ที่ว่าหน่วยใหญ่ๆนะ
สิบแม่อีกสิบหน่วยกัน
เนี่ยแจ้งนี่ที่ว่าหน่วย
ไปแล้ว
ขายเลยลูก
ใหญ่ๆอ่ะ
ไป
แจ้งนี่ที่ว่าหน่วยใหญ่ๆน่ะ
อ๋อมาแล้ว
โอ้ย
ขายความหมดแล้วครับสร้างยิน สุดยอดขายบุญ อ่าไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซอย
แค่สอง ตอนไหนอยู่บนเนี่ย
มันเหียแล้ว
โอ้ยยิงไหนกับบุญเฮียเลย
บอก
มันมีเหียมันหนัก
อีก
น้องนี่ อันนี้เขาเขียนไว้แล้ว
อีกสิบหน่วยอีกสิบหน่วย
ไหน ไหนไม่เบียดเอา
นี่ฝรั่ง
อะไรไหน
เมียฝรั่งจังหน่วย
หิน
ยกไปเลย
สิบหน่วยอันไหนล่ะผู้ใดล่ะเมียฝรั่งอ่ะ
ยกไปเลย
สิบหน่วยเสียเอาแบบไหนอ่ะ
อันนี้อันนี้ห้องแม่เบน
ไอ้แจ้งไอ้แจ้ง
เอานี้เลยวะ
เอาเอาเอาตัวนี้
หัวพ่อไปถือหยังอ่ะ
อยากจะให้บงป่า อ่ะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยโอ้
แม็ก
ของ ของไอ้แจง สิบหน่วยหนึ่งสอง
อันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้าวข้าวข้าวไป
หกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้น้ำหวานแต่ว่าเนื้อไม่น่าจะกินเลย
อ่า เนื้อเนื้อบ่หลาย
เอาไปบ้าง
ของยายแจงเอานี่ที่หลักภาษา
สิบหน่วย
เดี๋ยวเด้อต้นไหนวะต้นนี้มันยังไงที่เขาปั้นกินกัน
นี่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 หน่วยใหญ่ที่ฟันกิน นี่นี่นี่
เออ
แมน
อันนั้นมันต้นห้วยเลยวะ ไปลูก
นี่นี่หน่วยใหญ่น่ะนี่หน่วยใหญ่น่ะ
ไปไปหนึ่งไปหนึ่ง
ฮะ ของข่อย
ผมก็
เอาเอาไปเอามา
ของ
เอาเกินเนี่ยล่ะ
ของยายแจงสิบหน่วยใส่อ่ะ
ยังยัง
สิบหน่วย สิบหน่วย
อ๋อนี่นี่นี่แท่งกลางนี่ไปนี่
เออ
ไหน ไอ้แจงไอ้จอยไหม
นี่นี่ต้นนี้ก็โออยู่เด้
เท่าใดล่ะนั่นจังหน่วยนั่น
โอ้บ่
บ่รู้
สิบอยู่
หน่วยต้นนี่ที่ว่า หน่วยหน่อยๆเดี๋ยวมาให้น้องแก้มซิมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมันเป็นสีพอดีแบบ
นับเบิ่ง บ่ได้นับเด้อช้างนับเนี่ย มึงจะเอาขืนนับอยู่บ่นั่นมวยไผนับ
อันนี้เอาไปบ่เนี่ยพ่อ อันนี้ล่ะ
อันนี้ให้แม่เบิ่งเอาแม่เดียวแต่ถ้าลายไป
อ่าอันของผู้ใดอีกสองหน่วย